สวัสดีค่ะ Nai Sweden ค่ะ วันนี้มาในเรื่องบ้านพักคนชราที่สวีเดนนะคะ บ้านพักคนชราที่สวีเดนเนี่ยคือถือได้ว่าสะดวกสบายนะสำหรับไนท์นะ เพราะว่าไนท์เคยไปฝึกงานที่นั่น ก็หนึ่งเทอมนะหนึ่งเทอมก็พูดถึงอ่ะการดูแลอะไรของเขาเนี่ยดีมาก แต่แต่ส่วนมากแล้วเนี่ยคือเขาก็ต้องเขาต้องจองนะเขาต้องจองเขาจองห้องจองอะไรจองที่นะส่วนมากก็จะไม่มีที่อะไรแบบนี้นะคืออ่าไม่ใช่ว่าใครอยากจะอยู่ก็คือไปอยู่ได้เลยนะไม่ใช่ไม่ใช่ก็ต้องมีการจองมีอะไรเรียบร้อย ก็มีห้องเป็นห้องส่วนตัวเนาะแล้วก็มีเขาเรียกอะไรพนักงานนะพนักงานเหมือนที่ไหนทำงานเนี่ยเขาเรียก personal เนาะก็คือเหมือนกับคนดูแลอะไรแบบเนี้ยคนดูแลอย่างใกล้ชิดไม่มีทั้งอาหารเช้า อาหารกลางวันอาหารเย็นแล้วก็มีอาหารระหว่างระหว่างมื้อกาแฟอะไรมีมีบริการคือบริการดีมากนะที่บ้านพักคนชราที่สวีเดนเนี่ยคือแล้วก็มีเขาเรียกอะไรตื่นมาก็เหมือนกับต้องเออมีมีคนดูแลอย่างใกล้ชิดนะมีคนดูแลอย่างใกล้ชิดแล้วก็มีกิจการเนี่ยกิจกรรมไม่กิจการกิจกรรมต่างๆสำหรับคนแก่เนี่ยเขาก็มีมีปรับผลัดเปลี่ยนไปเรื่อยแล้วแต่อาทิตย์เนาะมีกิจกรรมให้ให้คนแก่ทำอะไรแบบนี้คือเขาจะได้ไม่เบื่อหรือว่าให้อ่าเขาเรียกอะไรให้พูดคุยสื่อสารอะไรแบบนี้คือจะได้ไม่อ่าเขาเรียกอะไรไม่เหงาพูดง่ายๆว่าไม่เหงาไม่เป็นโรคซึมเศร้าอะไรแบบนี้นะเขาก็มีกิจการต่างๆของที่เขาเรียกอะไร kommun นะ kommun อ่าหรือว่า Äldreboende หรือว่าบ้านพักคนชราเนี่ยแล้วแต่โปรแกรมที่เขาจะจัดมาไม่ว่าจะเป็นอ่านหนังสือหรือว่าดูหนังหรือว่ามีการออกกำลังกายนิดๆหน่อยๆหรือว่ามีการเล่นบิงโกอะไรแบบนี้คือกิจการสำหรับคนแก่คือให้เขาว่าได้อะเคลื่อนไหวแบบนี้เนาะคือไม่ใช่แค่แค่ไม่ใช่แค่ไปนั่งนอนนั่งนอนอย่างเดียวเนาะแต่นี่คือส่วนของคนที่ยังช่วยเหลือตัวเองได้แต่ย้ายไปที่บ้านพักคนชรานะในส่วนนี้เนาะแล้วก็มีเขาเรียกอะไรแล้วในส่วนบ้านบ้านพักคนชราเนี่ยคือจะมีอ่าพูดง่ายๆคือมีความเขาเรียกอะไรปลอดภัยหรือว่าปลอดภัยหรือเปล่าปลอดภัยนะคนเป็นโรคหรือว่าเป็นอะไรแบบนี้คืออยู่อยู่พูดง่ายๆคืออยู่ใกล้หมอใกล้พยาบาลอะไรแบบนี้เนาะมันเป็นการอุ่นใจนะอุ่นใจเพราะว่าไม่ว่าจะให้ยาอะไรแบบนี้คืออ่าเจ้าหน้าที่หรือว่า personal อ่าเหมือนที่ไหนทำงานเนี่ยคือเขาจะดูแลอย่างใกล้ชิดนะเพราะว่ามันมีทั้งพยาบาลผู้ช่วยพยาบาลแล้วก็หมอหมอนะในส่วนที่ดูแลในจุดนั้นเนาะคือนายคิดว่าบ้านพักคนชราที่สวีเดนเนี่ยคือเขาก็โอเคคือสะดวกสบายนะสะดวกสะดวกสบาย อ่าคือเขาอ่ะมีการเยี่ยมเยียนอะไรปกติคือมีญาติอะไรมาเยี่ยมคือปกติคือเขาก็มีเป็นห้องส่วนตัวบางคนเขาจะทำมาทำกับข้าวเองอะไรแบบเองแบบนี้เองเล็กน้อยๆก็คือมีห้องครัวมีห้องครัวนะมีห้องครัวห้องน้ำแล้วก็ห้องนอนนะคือเป็นห้องอ่าห้องไม่ได้ห้องกว้างเนาะ แต่มันก็เป็นพื้นที่ส่วนตัวก็เหมือนเป็นอพาร์ตเมนต์ก็เหมือนกับห้อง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 หนึ่งนั่นแหละห้องห้องหนึ่งเลย ดังนั้นบ้านพักคนชราก็คือเป็นที่ส่วนรวมเป็นที่รวมของคนแก่เนาะเป็นแก่คือเขาเขาเขาก็ เขาก็มีการปฏิสัมพันธ์มีการพูดคุยอะไรกันของเขาแล้วไม่ได้ไปไปแล้วอยู่คนเดียวนั่งนอนอยู่คนเดียวอะไรแบบนี้เนาะเออนายก็คิดว่ามันก็ดีดีนะดีนะคือ ดีคืออยู่ใกล้หมอดีก็คือมีเพื่อน ดีก็คือมีคนดูแล คืออ่าข้อดีนะข้อดีมันก็มีเยอะนะเนี่ยคือถ้าเป็นอยู่บ้านคนเดียวคือมันก็อันตรายบางทีคนแก่อะไรเกิดหกล้มอะไรมามันก็ลำบากเนาะแต่ถ้าไปอยู่บ้านพักคนชราเนี่ยคือ ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาคือพนักงานก็อยู่ใกล้คือจะทำการช่วยเหลือง่ายเนาะนี่แหละบ้านพักคนชราที่สวีเดนค่ะสวัสดิการของเขาสำหรับคนแก่ดีมากค่ะ